สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู ลูกหมู ลูกหนูนะครับคอกใหม่ นะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูดิอืม อืม กำลังเลย นี่ครับ จะไม่หยิบตัวเขานะครับ เดี๋ยวกลัวแม่เขาไม่เลี้ยง กี่ตัวไม่รู้ หลายตัวอยู่ กำลังนอน เดี๋ยว ถ้าเราไปหยิบไปจับนะครับ กลัวเขาจะได้กลิ่นเดี๋ยวเขาจะไม่มาเลี้ยงลูกเขา นี่มีตอนนี้ผมเห็นอยู่กี่ตัวนี่ กี่ตัวโอ้ร้อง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  เห็นอยู่สี่ตัว ยังไม่ลืมตานะครับ ตอนนี้เห็นอยู่สี่ตัว น่าจะมีแค่สี่ตัวนี่นะมั้ง ยังไม่ลืมตาครับ นี่ อืม นี่ก็จะเป็นท่อนเหล็ก นะครับไม่ได้เอา นะครับไม่ได้เอามือเราไปสัมผัสแต่อย่างใดนะครับ กลัวเดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อแม่เขาได้กลิ่นกลัวเขาจะไม่มานะครับหรือไม่ก็จะคาบลูกหนี นะครับ กำลังเลย สี่ตัว นะครับ นะครับที่อยู่ อืม มีแค่นี้ละมั้งสี่ตัว น่าจะมีแค่สี่ตัวนะครับที่เห็นเห็น ครับยังเล็กอยู่ ให้แม่เขาเลี้ยงครับ คอกใหม่หลังบ้านนะครับ นี่ครับเป็นอยู่หลังบ้านทั่วไปนี่แหละนะครับแล้วเขาก็มาอยู่นะครับ เพิ่งจะมาเปิดดูได้ยินเสียงลูกมันร้อง น่าจะหิวนมมั้งครับ เนาะ เดี๋ยวมาเปิดดูครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวให้ โอ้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  เดี๋ยวทับลูกหนูตาย กัน ครอบไว้เหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วเว้ยหนูน้อย อ่ะ ครอบไว้ครับ ครอบไว้ให้เขาอยู่เหมือนเดิม กันฝน ใจที่หลบด้วยตรงนี้ก็จะเป็นเตา นะครับตัวที่ผมเลี้ยงเมื่อก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยง หนูผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบ่อ เป็นบ่อเก่านะครับตัวนี้มันโตเอาไปใส่กรงแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรงเลี้ยงหมู หลังบ้าน นี่ก็จะเป็นน้องหมู ตัวนี้เอาผักมาลงแล้วครับ อ๋อแล้วนี่ ส่วนเจ้าหนูน้อยก็เดี๋ยวให้แม่เขาเลี้ยงดีกว่า นะครับเขาก็ไม่ไปไหนหรอกเวียนไปเวียนมาอยู่นี่แหละ นะครับนี่ก็จะเป็น บ่อหนู นะครับตอนนี้ผมเอาไปใส่กรงแล้วนะครับ จอดมานี่มา จอดมานี่มาลูกมานะ นะ จอดมา นี่ครับตัวที่ตอนนี้เอามาเลี้ยงอยู่ในกรง นะครับจอด ขี้เซา นอนอีกแล้ว นอนครับมา มาดิ มาเร็ว มา มามานี่ มา เมื่อก่อนนะครับถ้าคลิปแรกๆก็น่าน่าจะ ตัวเล็กๆเท่าที่ในบ่อที่ผมไปถ่ายลูกเมื่อกี้นะครับ ครับ ตอนนี้โตแล้วนะครับ เชื่องครับ จะให้นมเป็นนมจืดนะครับ นมจืดก็จะมี เรากินอะไรก็ให้เขากินอย่างนั้นเลยครับเป็นข้าว แตง แต่ข้อตัวนี้เขาจะฟันเขาจะไม่ค่อยดีกินอะไรไม่ค่อยได้นะครับส่วนมากจะกินพวกอาหารเหลวอย่างเช่นนม นะครับแล้วก็ข้าวอะไรที่ว่าคลุกๆให้มันเหนียวเหนียวถึงจะกินได้นะครับ ขนม นะครับ ขนมยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคาบนะครับแต่กินไม่ได้นะครับอย่างมากก็เลียๆ เอาเอา เอาจอดนะ นะ มา เที่ยวปะ เที่ยวปะ เขาจะชอบให้เกานะครับ ไม่กัดนะครับ ใครคิดว่ามันกัดไหมไม่กัดนะครับ เชื่องนะครับ ได้กินเขาก็รู้แล้วครับ มา นี่ ไม่กัดนะครับ ตัวใหญ่แล้วครับตัวผู้ นะครับ ไปแล้วนะ อืม ฟันเขาเดี๋ยวให้ดูฟันเขาครับ ฟันเขามันยาว นะครับตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กินอะไรไม่ได้ต้องคอยตัดฟันเอา ไปแล้วอืมพอแล้ว เนาะ ไปแล้วเนาะ มาแล้วเราเที่ยวแล้วไปนอนไป นี่จอดนะครับเราก็จะใส่กรงแค่นี้ครับเพราะเขาเหลือรุ่นนี้เหลือตัวเดียวนะครับให้เขาอยู่นี่ เชื่องนะครับ เอาแล้วนะ ไปใส่ถัง ก็ไม่ได้ครับใส่กรงนี้แหละเวลานั้นก็เอามาเที่ยวมาเล่น ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยัดมา ยัด ครับสวัสดีครับ